สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม SYNCED กันอีกแล้วนะครับ ตามชื่อคลิปครับ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาคาใจสำหรับคนที่เล่นเกมฟรีว่าเกม SYNCED เกมนี้ สายฟรีอยู่ได้ไหม ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อนี้กันครับ โอเคก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม ในส่วนของเกม SYNCED นะครับ เกมนี้ก็ด้วยความที่เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีระบบการเล่นถึง
Hey there, Rambler. Let's get rambling.
2 แบบด้วยกันโหมดการเล่นถึง 2 แบบด้วยก็คือ
What kind of trouble you looking for today?
โหมด PVP และโหมด PVE นะครับ ซึ่งโหมด PVP เนี่ย เท่าที่ผมเล่นมานะครับ จนตอนนี้ผมเล่นเกมนี้ไปประมาณ 15 ชั่วโมงและเป็น PVP ไปประมาณสัก 10 กว่าชั่วโมงนะครับ คือผมค่อนข้างติด PVP เกมนี้มาก คือ PVP เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่บอกตรงๆเลยว่าแทบไม่มี Pay to Win แน่นอนนะครับ แม้ว่าคุณจะเติมขนาดไหน แม้ว่าคุณจะจ่ายไปขนาดไหนเกมนี้สายฟรีคุณก็สามารถชนะในเกมได้นะครับ แม้ว่าในเกมนี้จะมีในส่วนของระบบแต่งในส่วนของอุปกรณ์นะครับ PVP port หรือว่าเป็น skill ของ PVP นั่นเองนะครับ แต่โดยส่วนตัวเท่าที่ผมดู skill เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นที่จะแบบว่าเฮ้ยเพิ่มแล้วมันเก่งหรือมันโกงมากๆนะครับ ซึ่งผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็สามารถเลือกได้หมดนะครับ ตามใจของผู้เล่นต้องการเลยนะครับ ก็สามารถแต่งได้ตามใจตามสไตล์การเล่นนะครับ ซึ่ง PVP เนี่ยในส่วนของปืนเนี่ยจะไม่มี stat อะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณเอาไปเนี่ยจะไม่มีเลยก็คือทุกปืนจะเริ่มต้นที่สีขาว แล้วก็จะไม่มี skill พิเศษอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่แตกต่างกับโหมด PVE ที่โหมดนี้ปืนจะมีในส่วนของ stat พิเศษนะครับแต่พูดของโหมด PVP ก่อน มีคนถามกันมาด้วยว่า ไอ port เนี่ย PVP port ตรงเนี้ยหาจากไหน เพราะว่าผู้เล่นบางคนที่เริ่มเล่นตอนแรกๆเนี่ยจะไม่มี
Dead cut.
skill port พวกนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมี skill PVP port เนี่ยคุณจะต้อง
Pick your poison.
เล่นในส่วนของโหมด PVE ปลดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเกมก็จะปลดล็อกในส่วนของ
I'm easy to find.
ภารกิจของนี่ตัวนี้ครับ มารับที่นาง กดไปที่ job นะฮะ
Your aid with these tasks is invaluable.
แล้วกดมากดรับมันก็จะปลดในส่วนของ skill ต่างๆนะครับ
All in the name of science.
แล้วแต่เลเวล ซึ่งเนี่ยก็ต้องเล่นไปให้ถึงระดับหนึ่งถึงจะปลดนะฮะ ก็คือยิ่งเล่นเยอะ skill
Don't work too hard.
ยิ่งมีให้เล่นเยอะขึ้นในโหมด PVP แต่ที่ผมบอกครับ แต่มันไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญของเกมนี้ก็คือ PVE ครับ PVE เป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกท้าทาย แล้วก็บอกตรงๆเลยว่าถ้าเล่นไม่เป็นทีม หรือว่าเล่นแบบไม่สนใจ Objective อะโอกาสที่คุณแพ้คือสูงมากนะ โดย PVE ในเกมนี้นะครับ จะแบ่ง skill เป็น 4 port เหมือน PVP เลย แต่ว่า skill เนี่ยจะมีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเล่นตามใจตัวเองต้องการได้เลยว่าคุณจะเล่นสายไหน จะเล่นสาย heal จะเล่นสายต่างๆ คือมันมีเยอะมาก ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ายังมีเยอะนะฮะ เนี่ย skill แต่ละ port ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ ไม่ซ้ำกันเลยนะความสามารถแตกต่างกันนะครับ ก็มีในส่วนของพลังด้วยข้างบนนะครับ ยิ่ง power เยอะก็ยิ่งแบบแข็งแกร่งมากขึ้นอะไรแบบนี้ ซึ่ง skill เนี่ยก็สามารถอัพได้ด้วยนะ อย่างผมเนี่ยอัพอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเลือดและเกราะก็จะ regenerate เร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถอัพได้ด้วยนะกด E นะครับ แล้วกดอัพ มันก็จะได้มา อะไรแบบนี้ครับซึ่งนี่ยังแค่จุดเริ่มต้นนะเพราะว่าในเกมยังมีอีกเยอะเลยครับที่แบบเยอะกว่านี้อีกแล้วก็ในส่วนของปืนเกมนี้ปืนมีเยอะมากนะครับซึ่งปืนหาจากไหน เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เกมนี้ขายครับก็คือกาชานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องปืนก่อนปืนเกมนี้มีหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะในโหมด PVE เนี่ยก็จะมีสีคือสีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่าปืนเนี่ยจะมีความสามารถที่ดีกว่ากระบอกอื่นแน่นอนนะครับซึ่งปืนก็จะแยกกันไป Assault Rifle SMG Shotgun LMG แล้วก็ Sniper Rifle นะครับสีก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับตามความเก่งสีขาวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองครับเห็นเขาบอกว่ามีสีแดงด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้นะฮะเห็นเขาบอกว่ามีสีแดงผมอ่านที่เขาพิมพ์บอกกันมาข้อมูลซึ่งตอนนี้ปืนที่ผมดีที่สุดคือปืนกระบอกนี้นะครับซึ่งปืนแต่ละกระบอกเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงนะครับก็คือแต่ละกระบอกจะสุ่มความสามารถมานะครับซึ่งความสามารถเราดูได้ตรงนี้ครับกดในส่วนของ F มานะครับปุ๊บอันนี้ก็คืออัพความสามารถนะอันนี้คือถ้าได้เปิดได้ซ้ำก็สามารถอัพระดับปืนได้อันนี้ก็คือเป็นเหมือนอัพในส่วนของ skill เพิ่มเติมนะครับ skill พิเศษที่เป็นข้างล่างแต่ถ้าอันนี้คืออัพข้างบนนั่นเองนะครับdetail ครับนี่อย่างปืนตัวนี้นะครับเมื่อชาร์จยิงจะทำให้ศัตรูกระเด็น นี่คือความพิเศษของกระบอกนี้เป็น shotgun ยิงเป็น shockwave นะครับนี่คือความสามารถพิเศษของกระบอกนี้ซึ่งแต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าง AK กระบอกนี้ผมก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็จะยิงในส่วนของเนี่ย hip fire แล้วกระสุนจะตรงก็คือจะตรงเลยโดนศัตรูหมดคือถ้าศัตรูอยู่ในเป้าตรงกลางเนี่ยมันจะ track ศัตรูให้เลยโดยที่เราไม่ต้องเล็งนะครับแบบนี้อย่างกระบอกนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ sniper ที่ยิงเป็น ลูกระเบิด เห็นไหมแต่ละกระบอกจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งเกมนี้สามารถเอาปืนหลักไปได้1กระบอกแล้วก็ปืนเสริมในเกมอีก1กระบอกนะครับไม่นับปืนพกนะก็คืออันนี้เป็นเหมือนเอาเป็นปืนแบบปืนทำ skill แล้วกันเป็นเหมือน skill พิเศษสำหรับตัวละครนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกระสุนที่ทำให้เหมือนการป้องกันของตัวนาโนหรือว่าตัวที่เราจะต้องยิงอะฮะมันจะ ลดลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรายิงพลาดเนี่ยกระสุนก็จะกลับมาในรังเพลิงอัตโนมัติ อะไรแบบนี้ก็เห็นไหมแต่ละกระบอกมีความสามารถแตกต่างกันเลยนะ แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะอย่างกระบอกนี้อ่ะ นี่ครับ ยิง burst แล้วก็จะทำเหมือน damage ไฟใช่ไหม deal damage ไฟเห็นว่ามันมีความสามารถที่แตกต่างกันทุกกระบอกจริงนะคือแทบจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ยิงระเบิด อันนี้กลับอันนี้ลูกซองอันนี้น่าจะเป็น knockback ยิงแล้วมี knockback นะฮะ เห็นไหม คือมันเยอะมากจริงๆนะดูดิ อันนี้ก็มียิงแล้วเป็นแบบ small missile เห็นไหม คือปืนมันมีให้เล่นเยอะมากด้วยความที่มันเป็นโหมด PVE ครับความหลากหลายของปืนเนี่ยมีเยอะมากคุณสามารถเลือกเล่นได้ตามใจนะครับแต่ที่ผมบอกครับดังนั้นสิ่งที่มีต่างๆเนี่ยก็จะมีมาขายในส่วนของ ตรงนี้ครับ
Man with a wicked past.
กาชานั่นเองนี่ฮะในส่วนของตู้กาชา ตู้กาชา กด E เข้าไปนี่ฮะจะเป็นตู้กาชาที่เราต้องมาเปิดนะครับเพื่อสุ่มหาปืนที่เราต้องการซึ่งผมมีปืนทองกระบอกนี้ผมเปิดมาได้2ครั้งเลยนะดวงจะเรียกว่าดวงดีไหมลองยิงแล้วมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ นี่ฮะก็ มีในส่วนของเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดเราไม่เติมนะครับเราก็จะแบบต้องนั่งเปิดไปเรื่อยๆก็คืออยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็จะมีแจกตลอดนะเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ละกันเพราะตอนเปิดเกมโค้ดเขามีโค้ดแจกลองไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาขายในเกมนี้นะฮะ ซึ่งถ้าคุณดวงดีพอนะครับคุณก็อาจจะเปิดได้ของดีๆก็ได้แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยตรงเนี้ย ปืนพวกเนี้ยที่เป็นสีม่วงอ่ะผมก็เปิดได้เองหมดเลยนะอย่างกระบอกเนี่ยผมเปิดได้ซ้ำด้วย นะแต่วันนี้จะลองเอาปืนทองเนี่ยที่เป็นแบบเปิดได้2อันก็คืออัพเป็นขั้น2ละไปลองเล่นดูในโหมด PVE นะถ้าผมไปนี่ทีมจะด่าไหมครับลุย เฮ้ยผมสู้
I'm sending you to the labyrinths first.
<laughs> ไปให้ทีมด่ากันดีกว่า
My scarabs have been.
มาครับผม รู้สึกว่าเราจะมีแค่2คนนะมาไม่เป็นไร2คน 2 คน
It's not just luck. It's also my charming personality.
มา ลุยแล้วเปิดมาเจอกล่องก่อนเลย มีปืนโอเคเยี่ยม แต่ปืนนี้มียังไงนี่ อ๋อชาร์จแล้วยิง อุ้ยอ๋อเหมือนปืนยิงโหแรงแรงอยู่ แต่ว่าก็ควรจะมีปืนหลักนะควรจะมีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะ <laughs> โอเค สวย เหมือนปืนเมื่อกี้เหมือนเอาไว้ไอ้นี่มากกว่า อ้าวไปอัพเอาผมไปอัพเอาไปกดอัพรัวเกิน ยิงไปหนึ่งที ชาร์จแล้วยิงไป เอาไฟไว้ก่อน เฮ้ยมันมีนั่นนี่ว่ะ
Reloading.
เรียกว่าเป็นปืนมี skill พิเศษแล้วกันฮะอันนี้ ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปหนึ่ง ยิงไปโอ้ยรับทุกอัน
Not today.
โอเคให้เพื่อนช่วยยิงโอ้เพื่อนเขาเน้นยิงอันนี้ดีกว่าโอเคซิงก่อน ฮึบโอเค ปืนนี้ยิงได้ไหม โหแรงอยู่ แรงอยู่
Come up.
ชาร์จแล้วยิง ชาร์จแล้วยิง ยิงไป reload ก่อน ฝากด้วยครับ โอเค อ่ะ execute สวย
That's a gotta reload.
กระ reload กระ reload
Stay sharp. I gotta patch up.
ฮิวก่อน
Aren't you pretty?
โอเค ข้างบนนี้มีอะไรปะ มีกระสุนให้เติม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือน
Reloading.
dungeon พิเศษอะไรอย่างงี้ปะ ตรงนี้มี อะไรให้เก็บไหม โอเคมีตรงนี้ฮะ แต่รู้สึกปืนรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> หรือไม่ถูกใจแล้วไม่ถูกโฉลกแล้ววะเราไม่ค่อยใช้ปะ นี่ขนาดปืนทองนะเนี่ย อันนี้ cigarette
What a find.
โอเคซื้อมาก่อน มีอะไรต้องซื้อบ้างเบรก nano armor
Bloody brilliant. Top shelf gear.
ซื้อไปครับ ซื้อให้นาโนเราด้วยครับไป ลุยกันต่อ let's go
Stand and deliver.
ชาร์จแล้วยิง ยิง
Hey,
ฝากด้วยครับปาระเบิดไป โอ้ ยิงแรงซะด้วยดิเพื่อน
Eliminated.
โอเคยิงมาก่อนอุ๊ย แรงจังวะเพื่อน กดมาก่อนกดมาก่อน
Changing mag.
มันยิงมามันยิงมาโอเค กดไปอีกหนึ่ง ยิงไป โอ้ เอาก่อนไม่โดน ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน นั่นแหละฮะ ชาร์จแล้วยิงชาร์จแล้วยิงไป ยิงให้มันกระเด็นก่อน
Gotta reload.
reload ก่อน reload reload เอาให้ตาย ยิงมาครับ
Changing mag.
Finish มัน
You got nothing on me. You know what?
กดค้างมาครับเอาไม่โดนยิงติดเพื่อนเพื่อนกดฮิวไปแล้ว ปาไฟไปหนึ่งที
Heat goes on.
ปายิงติดว่ะ โอเค ขอบ้างดิเพื่อน สวย
That's the one. Get it.
กดหัวไปครับกดหัวไปกดขอให้โดนหัวพอ สองตัวเลยนะสองตัวเลย ยิงไป ฝากด้วยครับเพื่อนสวย
I'm feeling lucky. Let's see behind the next door.
โอเคไปประตูต่อไปกันดีกว่า
Churchill, on me.
เราควรนับปืนนี่เราเนาะ
Back to the deck.
เฮ้ยตรงนี้มีของนี่หว่าเก็บของก่อนเก็บของก่อน สวยมากครับนี่ปืนในนี่เหมือนกันเก็บ เราควรนับปืนลูกซองแล้วเนาะนี่มันดีจริงๆใช่ไหม อัพเกาะด้วยซื้อยาอัพปืนทองละ ไปฮะโดดไป
Good craftsmanship, that.
นี่ซื้อ skill ใช่ไหม
Bloody brilliant.
ไปครับ ซื้อให้ครบไป แต่ผมลุยแล้ว อึ๊บ อุ้ยก็แรงอยู่นะโอ้พอเป็นทองโอ้โหแรงจัด โอ้แรงจัดแรงจัดแรงจัด
Aces wide.
โอ้แรงเลยอ่ะ พอเป็นทองแล้วแรงเลยอ่ะ
Let me show you a trick.
ปาไฟไปก่อน ยิงไป เหมือนปืนเคลียร์คีปปืนเคลียร์คีป reload ก่อน นี่ไงยิงไป ยิงอย่างเงี้ยแหละ โอเค ยิงเป็นเส้นยิงเป็นเส้นไปดิยิงเป็นเส้นไปดิ นั่นแหละฮะยิงเป็นเส้นไป ยิงไป ชาร์จเต็มแล้วยิงเข้าไปดิครับ กดไปก่อน execute ไป
Not your day, sugar.
นาโนเราตายแล้วเนี่ยเดี๋ยว
Come on, Ace.
เก็บมาก่อน โอเคเคลียร์ reload ขอหน่อยละกัน ยิงไปหนึ่ง
You got nothing on me.
เอาให้หมดโอเค
All's clear. Let's try our keep me alive.
เคลียร์หมด สวยตรงนี้มีฮิวเก็บฮิวก่อน
Gotta heal.
โอเค
I'm not gonna fold them yet.
เดือดจัดจัดเดือดจัดจัด เก็บของให้เรียบร้อยเดี๋ยวอัพปืนให้เป็นในนี่เลยละกันฮะ ปืนพกอัพได้เหรอ ปืนพกอัพได้ด้วยเหรอโอเค ก่อนเราเต็มแล้วนี่หว่า อัพวันนี้ให้ทอง แล้วก็ซื้อ skill แล้วครับ ซื้อให้ นาโนเราด้วยฮะ นาโนเราก็สำคัญ
That's what I'm talking about.
ปืนพกนี่น่าจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ
What a find.
โอเค
I'm ready.
โอเค I'm ready Yep ไป ลุยครับ next area มี2 stage เหรอ โอเคปาลุยกันต่อ เราไอ้นี่มากสุดครับเลือกได้จะเอาอะไร damage ตอนสลับ อ่ะเลือกไปแล้วโอเค มาครับ เตรียมตัวลุยอันนี้ลุยบอสปะ เก็บสุดให้พร้อม โอเค นี่ปืนนี่เรา ลุยเลยเราซื้อหมดแล้วของเมื่อกี้นะครับมา เตรียมตัวลุยกันเพื่อน เรามากันสองหน่อ โอเค ไปฮะ ว้าว โอ้แรงอยู่ โหต้องเป็นในเปิดห้องนี้เหรอ โอ้บอกเลยว่าเดือดเดือดจัด เดือดจัด
Careful in here. You're not alone. I'm picking up readings. Use the central terminal to track the threat, then take it out.
ก็จะเปิด ห้องนะฮะ 139789นะครับ มีมอนแน่นอนอะไรพวกนี้นะ ห้องนี้มีของด้วยว่ะ กดไปก่อนโอ้แล้วโดนไปดิสไนเต็มๆเลยโหอย่างแรง โอเคเราต้องเปิดใช่ไหม เปิดเบอร์9เหรอ
Gotta reload.
อ๋อเพื่อเปิดบัญชีก่อน ปาไฟไปก่อนหนึ่งที แล้วชาร์จแล้วยิงเข้าไปดิครับ โอเค ถอยก่อน จะตายจะตายจะตายสวย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง สวยมาก reload โอเค เดี๋ยวฮิวตัว เองก่อน
Stay sharp. I gotta patch up.
โอเคเอากลับมาก่อน เราต้องเปิดจุดต่อไปตรงนี้ไหม เราต้องหาเย้ย กระสุนหมดอีก ยิงไป ยิงไปหนึ่งที โดนอยู่โดนอยู่ เปิดอะไรเอาของฮะเปิดให้เอาของฮะ กดค้างมาครับ
I'm up.
ระวังเพื่อน ถอยก่อน อย่าถ้าผมยิงไม่หยุด ตายปะ
Changing mag.
เรารีบทำวะเนี่ยเอาเปิดแล้วเปิดเลยเหรอ ยังไม่ได้เอาของข้างในเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าเปิดอีกทีมีมอนอีกทีอ่ะ
I'll just be a moment.
โอเคมีของอยู่ อ่ะ
Watch my back while I work the meds.
นี่ลูกซองเหรอ shotgun
Feeling better than the day I was made.
น่าเก็บอยู่นะแต่เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วมั้ง เราปืนกลแล้วกันนะเรามี shotgun กระบอกละ อันนี้เคลียร์ หนึ่งไหมหนึ่งหนึ่ง เชื่อมั่นในเลขหนึ่ง
Come on, eh?
เชื่อมั่นในเลขหนึ่งป่ะล่ะเพื่อน
Fire now, boy.
ไปกดค้างไปฮะ ยิงไปครับ โอเค ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ยิงเข้าไปไม่โดนเลยฮะยิงยากมาก reload ถอยก่อน สวย อันนี้100%เลข3คือต้องเปิดเลข3ใช่ไหมถ้ามัน100%นี่คือต้องเปิดนี้ใช่ไหม เดี๋ยว
Bring it home, eh?
เก็บก่อนเก็บก่อน เคลียร์ข้างในก่อน หมดปืนเคลียร์มอนเลย
Gotta reload.
ฮึบหลบก่อน
Come on,
ฮึบ อยู่รอครับเพื่อน หลบก่อนครับ อย่า โอเคสวย
Stay sharp. I gotta patch up.
โอเคเราต้องรอดูตรงนี้ใช่ไหม โอเคต้องรอดูใช่ไหม ถ้า3เคลียร์แล้ว
Back to the deck.
เพื่อนเปิดต่อแล้ว6เราเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อมันมีเกิดใหม่ด้วยเหรอ
Heat goes on.
เอาไฟไปหนึ่งทีโอ๊ยติดอะดิ โอ้
Come up.
โอ๊ยเอาสไนจากข้างบนนะดิ
Did someone call a doctor?
เพื่อนเรามีปล่อยโดนเพื่อนปล่อยโดนฮิวปล่อยโดนฮิวชุบได้ โอ้โหแล้วไปโดนสไนข้างบนยิงกันดิครับ โอเคสวยอยู่ มันต้องเคลียร์สไนก่อนนะฮะ
I heal up right quick.
โอเค โอ้ โอ้
Watch my back while I work the meds.
ฮิวก่อน
Come on, back in the game.
เราต้องฮิว snipe ก่อนดิเราต้องยิง snipe ก่อนดิเพื่อนจะฮิว snipe เฉยเลย เอาศูนย์หมด โอ้ my god
Keep me alive. Gotta heal.
ไอ้ข้างบนมันยิงไม่หยุดเลย ตรงนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดยังอ่ะเลข8เราต้องเปิดให้เจอตัวมันใช่ไหม ศูนย์หมดเลยดิ
Just be a moment.
บ้าเลย
Burn, baby, burn.
พาไปก่อนหนึ่งที
Gotta reload. Who needs to pick me up now?
โอเค เพื่อนปล่อยฮิวเพื่อนปล่อยฮิวละ ยิงไป เอออัดหน้าไปแล้วชาร์จเต็มอัดหน้าไป
Changing mags.
โอเค reload ก่อน
Cover me a second, all right?
เรายังหาไทยแลนด์ไม่เจอเลย โอ้ติดอีกแล้ว โอเค
Bring it home, eh?
4 3 5เปิดยัง5ยังไม่เปิด นี่ผมไม่ได้ดูแล้ว1เหรอ1เปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะหรือยัง
Reloading.
เอ๊ะ ต้องยิงมาก่อน ใครยิงมาวะ ยิงไป
Yeah.
ถ้า9เหรออ๋อต้องรอเราต้องรอ เอาเพื่อนอันนี้ดิ
Hey, forget it. Beat feet.
เอาแล้วเปิด2อันไปเลยครับนี่ไง ต้องรอตรงนี้มานี่ไง
Changing mag.
เคลียร์ไปครับ โอเค ไปก่อนเพื่อนแป๊บนึง ชาร์จไปแล้ว โอเค
Reloading.
อ๋อเราต้องรอเนี่ย100แล้วยิงกันตัวเนี้ยโอ้โห
Nothing up my sleeve.
ปาไปก่อนหนึ่งที โอ้ยตัวระเบิด โอ้โห หิวก่อน
Stay sharp. I gotta patch up.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Gotta reload.
โอเค
But
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
low on ammo. Watch my back while I work the meds.
เราต้องรอให้มัน confirm ใช่ไหม โอ้มัน hard แล้วว่ะ 4 4 4 4ฝากด้วยเพื่อน โอเค นี่ไง4แน่นอน เย้ย ชาร์จไป
Need to pick me up.
โดนอยู่ ต้องชาร์จให้เต็มเนี่ยมันถึงจะมี damage เนี่ย โอ้โอ้แรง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  เคลียร์ครับ เคลียร์ตัวเล็กเคลียร์ตัวเล็กปาไป
Getting fire now, boys.
เอากระสุนหมดเหรอโถ่เอ้ยเพิ่งเห็นกระสุนหมด เก็บสุนก็คือ <laughs> วุ่นวายจัด ตาย อันนี้ตายปะ โอเคเราเปิดผิดมาตั้งนานนะทุกคน ไม่น่าตายฮะบอสต่อ หรือเปล่า
Gotta reload.
หรือจบแล้วโอเคจบแล้วฮะโอ้โหสุดยอด นี่คือเราสองคนด้วยฮะไงล่ะดูเดือดปะ เห็นปะ นี่คือของทองจริงใช่ปะเนี่ยก็ประมาณนี้ ครับ
Keep me alive. Gotta heal.
อาจจะเล่นงงๆหน่อยแต่ว่าสองคนด้วยครับนะก็ไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ง่ายๆนะ
Gonna fold
อ๋อมันเป็นเหมือนปืนเคลียร์มอนมากกว่าชาร์จเต็มแล้วยิง อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเคลียร์ตัวเล็กก็โอเคเข้าใจได้นะครับก็ถือว่าปืนดีเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมบอกครับมันจะต้อง
Changing mags.
เปเพื่อหาปืนพวกนี้มาใช้เพื่อทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้นนะครับผมเรียบร้อยฮะจบไปอีกหนึ่ง quest ครับโอ้โหยิงไป400,000 แรงดิเพราะผมมีปืนทองยังไงล่ะ <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็สรุปได้คร่าวๆว่าถ้าคุณเป็นสายเติมนะครับเกมนี้ก็โอเคเติมแล้วคุณก็จะได้ในส่วนของ ปืนใช้ดวงเลยนะปืนที่ดีกว่าปกตินะครับแบบมีความสามารถอะไรแบบนี้นะครับคือถ้าเติมก็ดีคุณก็จะเก่งมากในโหมด PVE เว้ยแต่ว่าคุณจะไม่มีทางเติมแล้วเก่งแน่นอนในโหมด PVP นะครับผมนี่คือเรามีปืนทองนะขนาดเล่น2คนก็ถือว่าโอเคพอสู้ได้เพราะว่าเราเคลียร์ตัวเล็กได้ดีมากนะครับผมประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเกม SYNCED ครับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมโหลดกันมานะครับเป็นเกมฟรีโหลดฟรีได้ description เลยนะครับผมอีกหนึ่งเกมที่ผมบอกเลยว่าสายฟรีอยู่ได้สบายครับ ในโหมด PVP นะอยู่สบายมาก
Ah, you've returned. If you don't mind, please open your armband.
PVE อยู่สบายไหม ก็ได้แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ดวงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเติมแล้วจะได้นะฮะ <laughs> อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมโอเควันนี้มาด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม
Sincere congratulations.
นี่ผมเพิ่งปลดของใหม่ด้วยนะเนี่ย
Your efforts have enabled me to unlock higher class mods.
ยังมี โหมดยากกว่านี้นะทุกคนอันนี้ยัง แค่แบบ แทบจะเรียกว่าเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ฮะโอเคไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Now you can increase a mod.